สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ แต่ว่าพี่แอมา รีวิวสินค้าเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขออนุญาตนำตัวสลับด้านมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันนะคะ สลับด้านนี่คือทั้งด้านนอกและด้านในเนี่ยเขาสามารถใช้งานเหมือนกันหมด ทั้งสองด้านเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรอบนอกก่อนน้องเป็นหนังแคนวาสนะคะ แคนวาสลายสีแต่ เป็นคอลเลกชันพิเศษในปีหนู ก็จะมีรูปหนู อยู่เป็นลายปริ้นด้วย ภายในก็จะเป็นช่องโล่งๆ คือ เอาว่าไม่มีช่องซิปอยู่ในกระเป๋าใบนี้เลย บางคนก็ไม่ชอบใช้เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีช่องสำหรับ safety แต่บางคนก็ชอบใช้เพราะว่าเขามีความจุที่ดีมากๆ จากซ้ายไปขวาน้องมีความกว้างของตัวกระเป๋า สิบสาม นิ้วนะคะ ส่วนความสูงจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว บางคนบอกฉันชอบ เวลาออกไปซื้อของใส่ของได้เยอะมาก เพราะว่าตัวกระเป๋าเขามีน้ำหนักเบาด้วย นั่นคือเหตุผลหลักอีกเหตุผลหนึ่งที่หลายคนชอบใช้คือไปช้อปปิ้งไปซื้อของใส่ในกระเป๋าสะพายใบนี้ โอเคเลย เดี๋ยวพี่แอพาสลับด้านให้ดูนะคะว่าเขาสลับด้านแบบไหน ไม่ต้องกลัวมันจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าเขาเป็นหนังแคนวาส ทนทาน ไม่มีรอยขีดข่วน อันนี้พี่แอทำให้ดูเลยว่าสลับด้าน คืออะไร คือแบบไหน ใบนี้พี่แอได้มาจากห้าง ที เจ Maxx นะคะ ไม่ได้เอาจาก Outlet แต่ว่าเป็นโค้ด เป็นคือโค้ด Outlet นั่นแหละค่ะ แต่ว่าป้ายก็จะเป็นป้ายของห้างก็คือ ที เจ Maxx อันนี้เราสลับด้านให้ดูนะคะ ด้านในจะเป็นสีน้ำตาล คือเราจะสังเกตง่ายๆ คือถ้าหูตัว Top Handle นะคะ เขาเป็นสีไหนภายในก็จะเป็นสีนั้น เหมือนเมื่อเช้าพี่จำได้ว่าเคยรีวิวตัวปริ้นลายแตงโมไป สายขาวภายในก็จะเป็นหนังขาวเหมือนกัน อันนี้ เมื่อสลับด้านแล้วนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันปกติค่ะ เราสามารถ ทำความสะอาด ถึงแม้ว่าจะไม่ใช้บางทีมันอาจจะเลอะโน่นเลอะนี่เรา สลับด้านออกมาทำความสะอาดได้บางครั้งอาจจะเบื่อลายสีแล้วขอเป็นสีล้วนๆก็สามารถนะคะ น้องสามารถใช้งานได้เหมือนกันทั้งสองด้านก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่ง บางคน ซื้อกระเป๋าใบเดียว แต่การใช้งานเหมือนมีสองใบเลย คือเป็นลายสีปริ้นรูปหนูแล้วก็ตัวหนังล้วนตัวนี้นะคะ เป็นอีกใบหนึ่งค่ะ ถ้าสาวๆคิดว่าตัวเองมีสัมภาระเยอะ ใส่โน้ตบุ๊ก ใส่ของใส่อะไรไปทำงานก็แนะนำว่าใบนี้ทนทานแม่บ้านอยากได้ไปซื้อของไปตลาดไปช้อปปิ้งก็ใบนี้ค่ะ จุใจมากๆใส่ของ เดี๋ยวพี่พาสลับกลับด้านให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเขาใช้งานได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ว่าเอ่ยอ้างว่าเป็นใบที่สามารถสลับด้านได้นะคะ อยากจะใช้ด้านไหนก็เหมือนกันเลย รุ่นนี้มีด้วยกันหลายสีนะคะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งพี่จะนำตัวลายแคนวาสเข้มมาให้ชมเหมือนกัน ตัวนั้นก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง มีพร้อมส่งอยู่เหมือนกัน เผื่อเพื่อนๆถูกใจนะคะ อันนี้พี่นำตัวลายสีอ่อนมาให้ดูก่อนว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไง เรียกว่าเหมือนมาซื้อเองที่ร้านนั่นเลยค่ะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมให้ดูว่า เฮ้ย เขาสลับด้าน สลับด้านได้จริงไหม ก็ไม่ได้วุ่นวาย ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เสียเวลานิดหน่อยตอนเราสลับด้าน แต่ว่าเพียมองว่าถ้าเทียบกับมองกันว่าเราเสียเงินไปแล้วคุ้มค่า ก็ใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะคะ ที่คุ้มค่าเงิน เพียจะย้ำเสมอค่ะ ซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบ แล้วเราก็จะไม่เสียใจ จะไม่เสียดายกับเงินที่เราซื้อไป โทษใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ